นะฮะไอศครีมโรงทานนะครับที่มาร่วมกันนะครับ นี่ครับ2ถัง มาแจกจ่ายให้กับสาธุชนนะฮะ
ดังๆน้องเนทน้องที่ไหน
ไอศครีมมาแล้วนะฮะ มีทหารก็มาเยอะ ตักเองเลยนะครับคณะศรัทธา <laughs> บริการตัวเองเลยนะครับครับอนุโมทนานะฮะไอศครีมโรงทาน นั้นเอกับกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมนะครับ วัดสามัคคี
ดังๆทางนี้ลูกดังๆทางนี้ลูกดังๆทำตรงนี้ก็ได้ อันนั้นคุณหมอ
ไอศครีม เด็กชายดังๆนะครับ นี่ครับมาเป็น
ดังๆไม่อันนั้นเดี๋ยวย่ากินเองของดังๆ
เจ้าภาพโรงทานนะฮะ วันนี้มีลูกค้าเยอะนะครับดูสิครับจังซ้อนคนสวยคนงามกลุ่มกาสลองมือเขลางนะฮะขอบคุณนะฮะ ได้หรือยังครับไอติม ครับขอบคุณครับ นี่ครับนี่ครับ ดูสิฮะ ไอศครีมนะฮะ นี่ครับมีทั้ง รสกะทิด้วยแล้วก็รสเผือกด้วยนะฮะ นี่ครับคนให้กำลังใจนะครับ <laughs> ยาพินนะ อ๋อส้มตำปะยาปอกปอกอนุโมทนาบุญด้วยนะครับนี่ครับ
เอาอันนี้เดี๋ยวอันนี้ก็ได้เจ้า
นี่เจ้าภาพโรงทานนะฮะ
อันนี้ก็ได้เจ้า
ไอศครีมนะฮะดูสิฮะ เอาช้อนด้วย นะฮะ
เอาอันนี้ก็ได้เจ้าอันนี้ตัวก็ได้เจ้า
ครับ
อนุโมทนาบุญนะครับรูปหล่อสาธุ
สาธุกันนะสาธุสาธุ นี่ครับคนให้กำลังใจอยู่ตรงนี้นะฮะ
เอาต่อไปเลยแหละ
นี่เอาต่อเลยเหรอโอ้โหเริ่มเก่งแล้วนะฮะดูสิฮะ เอ้า ตักทุกวันกล้ามขึ้นแน่ เจ้าภาพโรงทานไอศครีมแจกอย่างเดียวเหรอครับดังๆครับ
ครับ
เอามาแจกเหรอครับ
บ่อยๆเลยมากิน
กำลังตักไอติมนะฮะ มันเยอะไปหน่อยนะฮะ นะฮะคนก็มารอรับไอศครีม
เต็มลูกเอาให้เต็มลูก
เอาให้เต็มลูกเลย
อันนี้มันเยอะไปหน่อย เอาเข้ากินเร็วๆ
เอาเร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆมาแล้วลูกค้ามาแล้ว
ดีค่ะ ขายไอติม
สวัสดีครับ
ต้องอร่อยนะดูไอติม
อ้าว ไอติม โอเคโอ้โห
ขายน่ารักจังเลย
ดูตักได้ทีละนิดทีละนิด
เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ ขอบคุณที่มีเอาไอติมครับเอาอีกอันหนึ่งลูกเอาเลยเอาให้นี่ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนนะขอบคุณครับ เชิญครับไอติมครับไอติมน้อง <laughs> เอาเร็วๆแล้วดังหมดแล้ว อนุโมทนา บุญด้วยนะครับ นี่ไอติมใกล้จะหมดแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับดังๆครับมีความสุขไหมครับ ครับโรงทานนะครับดูสิครับคำยาพินนะฮะอันนี้ ถังแรกหมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> งานจะเลิกแล้วนะครับก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ อีกประมาณ อีกกี่แก้วครับประมาณนี้ฮะ10 แก้วนะครับ อนุโมทนาบุญกับ ผู้ร่วมโรงทานไอศครีมกับผมด้วยนะครับ